สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกๆท่าน วันนี้วันที่สี่นะคะวันที่สี่มิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามเป็นวันพฤหัสบดีนะคะ แล้วก็มาถึงแล้ว ใกล้เข้ามาแล้ว วันที่ทุกท่าน ตั้งตารอคอยนะคะวันที่ทุกๆท่าน ซึ่ง ไม่มีใครจะสามารถล่วงรู้ได้ว่าใครจะเป็นเศรษฐีในวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ ช่องสาวดำพารวยและช่องดำมหาเสน่ห์ channel นะคะเป็นเพียง แนวเป็นเพียงสื่อกลางแนะนำแนวทางให้ท่านหาซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น โชคชะตาของเราไม่แน่นอนนะคะ นะคะลอตเตอรี่ใบละร้อยเขาทำเป็นชุดชุดละสองใบก็สองร้อยท่านอย่าลืมหาซื้อติด ติดมือไว้นะคะมันไม่แน่ค่ะไม่มีอะไรแน่นอนนะคะท่านจะอาจจะเป็นเศรษฐีในวันที่สิบหกมิถุนาก็ก็เป็นได้ท่านเคยสังเกตไหมคะว่าทุกวันที่หนึ่งทุกวันที่สิบหก จะต้องมีคนเป็นเศรษฐี ทุกงวด บางทีก็ห้าคนบางทีก็หกคนคนละสามใบสองใบห้าใบเนี่ยมีนะคะ ไม่แน่วันนั้นก็อาจจะเป็นเราก็ได้นะคะแฟนคลับที่รักจ๋า ชอบก็จัดไม่ชอบเราก็ไม่ต้องจัดนะคะพูดง่ายๆว่าชอบเราก็ซื้อไม่ชอบเราก็ไม่ต้องซื้อดูเพื่อความบันเทิงนะคะดูเพื่อให้เราได้ใช้ อ่ามันสมองเอาไปนึกคิดว่าเราชอบตัวไหนเราเราถูกใจตัวไหนมันเตะตาเราตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องดูให้มีความสุขดูให้เพลิดเพลินจำเริญใจนะคะ ช่องสาวดำช่องสาวดำพารวยเป็นเพียงสื่อกลางแนะนำแนวทางให้ท่านได้หาซื้อสลากกินแบ่งนะคะเอาไว้เพื่อที่เราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่จะได้เป็นเศรษฐีของวันนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแฟนคลับที่รักจ๋ามีอ่าอ่ามีหลักฐานมีมีหลักฐานชัดเจนช่องสาวดำพารวยช่องดำมหาเสน่ห์ channel ช่องพรทีวีคอมโบช่องทุ่งลุยลาย channel นะคะมันจะมีหลักฐานชัดเจนว่าใครให้เรามาสาวดำเป็นคนนั่งพูด อ่า แบะแบะอยู่เนี้ยเบย <laughs> ก็ไปดีแต่ว่าเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชม สาวดำเป็นคนที่นั่งเว้าอยู่เนี่ยค่ะคือจากหัวจากหัวเนาะ อืมมานั่งเว้าอยู่นี่น่ะนะ เว้าแท้ๆตัวเจ้าของก็ยังบ่ซื้อเลยท่านผู้ชมเบิ่งดู อืม เป็นคนไปเอามาแท้ๆนะหวยอันสูตรอันน้องปานี่ แฟนคลับจำได้ไหมคะย้อนไปดูย้อนไปฟังได้เลยค่ะ ว่าสาวดำพารวยเนี่ยเป็นคนไปเอากับน้องปราณีแล้วไปไปทำกับเขาไปอยู่เขาเป็นวันน่ะเป็นวันเป็นคืนน่ะได้มาสิบหางน่ะแล้วเลขน่ะตัวแถวแถวที่สองน่ะเข้าเต็มเต็มเลยค่ะห้าหกเจ็ดน่ะแฟนคลับไปดูได้เลยนะคะที่สาวดำพูดเนี่ยเป็นเรื่องจริงทุกอย่างนะคะ แล้วก็ วันนี้ ตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละสาวดำก็ไปเอามาแล้ว แต่ว่าจะลงให้คลิปต่อไปนะคะจะลงให้คลิปต่อไปสาวท่านผู้มีเกียรติดูด้วยนะคะว่าท่านเขียนไว้ด้วยนะคะว่าสูตรนี้ของใครมันจะมีชื่ออยู่หลักฐานชัดเจนแน่นอนนะคะ สูตรต่อจากนี้ไปจะเป็นสูตรจากหนุ่มบขส ที่ให้เป็นประจำแต่ก็เริ่มเข้าที่เข้าทางละหลังจากที่เงียบหายไปสามงวดสี่งวดตอนที่ โควิดสิบเก้านะคะที่ไม่มีหวยไม่มีหวยออกไม่มีลอตเตอรี่ออก ไม่มีหวยรัฐบาลออกนะก็เงียบไปตามๆกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วแฟนคลับไม่ต้องกลัวนะคะตอนนี้ก็เริ่มเข้าที่เข้าทางที่เข้าที่มันแล้วออกงวดนี้เสร็จปุ๊บก็เข้าที่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแฟนคลับที่รักจ๋าหนุ่มบขสให้มาแล้ว เตรียมนะคะเตรียมปากกาเตรียมกระดาษนะคะ เอา นั่นได้เป็นอันได้ไหม เตรียมจดเลยนะคะ อ่านั่งกับจีจดไว้คือกันค่ะเพื่อเป็นหลักฐานนะคะเวลาหวยออกจะได้มาหยิบสมุดเล่มเบ้อเร่อนี่ขึ้นมาเลยนะคะ หยิบสมุดเล่มใหญ่ๆเบ้อเร่อนี้ขึ้นมาเลยนะคะเพื่อที่จะมาดูว่าใครทำถูกกันบ้างสูตรของใครสูตรของอาจารย์ท่านไหนสูตรของน้องคนไหนน้องบ่าวน้องชายน้องสาวคนไหนที่ให้มาเนี่ยถูกนะคะไอ้นี่เป็นงวดไอ้วัน วันที่สิบหกมิถุนายนนะคะ ใหญ่เก้าให้มาแล้วอาจารย์ช่วยอาจารย์บุญช่วยให้มาแล้วสาวสกลนครให้มาแล้วสาวใต้ให้มาแล้วหนุ่มภูเก็ตให้มาแล้วทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของหนุ่มบขสนะคะ อ่าทั้งหมดทั้งมวลก็เคยเข้ากันทั้งนั้นเลยนะคะอ่ะเป็นไอ้ หนุ่มบขส เอาเริ่มเบ้ยนั่งกันไอ้เนาะ ปวดเกินเนาะเริ่มมาสั่นแล้วว่า <laughs> อ่ะ หนุ่มบขส ให้มาแล้วนะคะ หนุ่มบขสให้มาแล้วนะคะเริ่มจดได้เลยนะคะ เลขงามค่ะท่านผู้ชม นั่งมักขนาดเลยนั่งมักเด็ก นั่งนั่งนั่งมักอ่า เอ้ยนั่งมักสามมักสี่มักเจ็ดมักแปด มักหาเอ้ามักหลายอย่างมักหลายแนวแต่น้อยนี่ <laughs> อ่าจดนะคะ เจ็ด สี่เก้านะคะ เจ็ดสี่เก้า สามสี่ เจ็ด นะคะ สามแปดห้า แปดสามเจ็ด สี่หกแปดนะคะ แฟนคลับที่รักคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืม ใช้จิตวิทยาหรือว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมและพิจารณาว่าท่านชอบตัวไหนนะคะ อยู่ใน ช่องสาวดำมีกันเยอะมากมายเลยนะคะสาวดำจะเป็นคนบอกเลยว่าอย่าให้มาหลายหาง ให้มาน้อยๆหางเอาตัวเด็ดๆคือถูกผิดถูกไม่ว่ากัน แต่ไม่แต่ไม่เอาแบบเป็นพืช คงจะมีสาวดำคนเดียวที่ไม่ตัดนะคะสูตรสาวดำก็มีสิบตัวก็เข้านะคะว่าเมื่อกี้ที่เข้าโต๊ดนะ อ่าบอกกันทุกคลิปเลยนะคะแฟนคลับจ๋านะคะ อ่าไหนมันอืม อืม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  อืม อืม อ่า นั่งเขียนกันนะ เขียนก่อนท่านผู้ชมเดี๋ยวมันเสีย ลืม เจ็ดสี่เก้านะคะ สามสี่เจ็ดนะคะ เจ็ดสี่เก้าสามสี่เจ็ดแปด อ่ะโทษจะเจ็ดแปดห้าแปดสามเจ็ดสี่หกแปดนะคะ แฟนคลับจดได้เลยค่ะนะคะ จะได้ไม่ ต้องลังเลใจนะคะ วันที่สิบสองไม่เกินสิบสามสาวดำพารวยก็จะส่งอ่า ตัว หวยซองส่งให้ท่านทุกคนจ้า ไม่ต้องกลัวนะคะ ท่านได้แน่นอนนะคะไม่ต้องกลัวนะคะ แฟนคลับจะได้ทุกๆท่าน อืม อืม โอ้ยนะโอ้ย วันที่สิบสองไม่เกินสิบสามสาวดำก็จะส่งให้ทุกคนค่ะนะคะสำหรับผู้ที่จองหวยซองนะคะ ขอให้แฟนคลับของสาวดำพารวยถูกหวยกันทุกคนนะคะอย่าลืมนะคะลอตเตอรี่สาวดำเตือนไว้ตลอดนะคะแล้วก็เห็นไหมล่ะเลขทะเบียนรถสาวดำนะบอกทุกคลิป นะคะ วันนี้สาวดำก็เอารถไปเปลี่ยนเบาะเดี๋ยวจะถ่ายลง YouTube ให้ท่านได้ดูนะคะถูก ทะเบียนรถแม่ยานางนั่นแหละ <laughs> นะคะ อ่า แน่นอน นะคะ ถึงเราจะมีน้อยได้น้อยแต่ก็มากค่าด้วยน้ำใจนะคะวันที่สิบสองไม่เกินสิบสามสาวดำพารวยก็จะส่งไปให้ท่านในไลน์ทุกคนค่ะ รอรับได้เลยนะคะสิบสองไม่เกินสิบสามสาวดำจะส่งให้ทุกคนค่ะ นะคะเราก็ดูแล้วก็พิจารณาดีๆนะคะเอ๊ะจะเป็นเลข เลขมีตัวสวยๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย อืม สิบสองไม่เกินสิบสามก็จะโอนให้ทุกคนในไลน์เลยนะคะสำหรับแฟนคลับที่จองหวยซองมานะคะ นี่ในของใครเนี่ยส่งไปในไลน์เนี่ย นะคะ แต่สำหรับอาจารย์ที่ส่งที่ทำสูตรหวยสามตัวมาให้สาวดำเนี่ย นะคะสาวดำก็บอกอ่าพูดและท่านก็ฟังอย่างชัดเจนนะคะสาวดำบอกว่า ท่านให้มาเถอะแต่ยังให้หลายตัวนะคะแต่ถ้าลงช่องไปแล้วเนี่ยสามงวดไม่ไม่เข้าเลยนะสาวดำงวดต่อไปไม่ต้องส่งมานะคะเพราะสาวดำไม่ลงให้อยู่แล้วนะคะ ต้องเอาที่ว่าเออถูกโต๊ดก็ได้ถูกตรงก็ยิ่งดีถูกโต๊ดก็ได้ นะคะ อ่าสาวดำก็จะลงให้เรื่อยๆนะคะถ้าสามงวดแล้วเราไม่เข้าโต๊ดเลยคือไม่เข้าเลยจ้ะ โต๊ดก็ไม่โต๊ดถ้าโต๊ดไม่เข้าแล้วจะไปเข้าตรงได้ไงใช่ไหมคะ นะคะเพราะฉะนั้นสาวดำก็จะจะไม่ลงให้อีกนะคะสาวดำพูดตรงไปตรงมานะคะโอเคนะคะ โอเคนะคะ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  เห็นใจแม่แน่นอน แม่นบ่มีเงินละทองมาไล่กอง ให้คือเก่า เอ้าแล้วโตโต้ไปไหนเนี่ย อ๋อโตโต้ไปอยู่ข้างนอกไปเหรอซาร่ากับยาย่ามานี่แล้ว มาซาร่า เร็ว เอาไม่มาเอาโตโต้เข้ามาอันนี้ลูกมามา ลูกชายแม่เร็วมาใช่ไหมครับ ลูกชายแม่ครับผมมาลูกมา โตโต้ครับ แล้วนกมันจะจิกเอาเด่นน่ะมันจิกตาได้นกเอี้ยงอ่ะมาแม่ ทำไมล่ะลูก โอ้ยลูกชายแม่ เอามา เอา มา โอ้ย ยามดังยามเด่น ได้เป็นผู้นำทีมงาน มีสาวหน้าหวาน เตรียมพวงมาลัยมาให้ นั่งคิดติดเขา ทิ้งแม่ยกเท่าเหงาใจ บ่มีมาลัยแบ่งสีเทาให้เจ้าอย่างเคย จักจักจึกจึกเชิญมาจึกจึกจักจัก จังแม่นข่อยบ่มักนิสัยผัวตัวเองสแตกเราเขาทำโตเป็นนักเลงอวดดีอวดเก่งเว้าบ่เกรงใจคน <laughs> เนาะกันเนาะ <laughs> ฝากดูคลิปนี้ด้วยนะคะ <laughs> อยู่ผู้เดียวนะท่านผู้ชมเนาะ อยู่หนึ่งคนกับสี่โตท่านผู้ชมลองคิดเบิ่ง อยู่หนึ่งคนกับสี่โตสั่น <laughs> ขอให้ทุกๆท่านโชคดีเด้อค่ะเด้อจดไว้ให้นางแหน่เด้อจ้า จดไว้ให้นางแหน่ว่าผู้ใดให้ตัวใดตัวใดจดซื้อไว้พร้อมเนาะค่ะเนาะมีหนุ่มบขส ยังรอหนุ่มนานครพนม โอ้ยเพิ่นให้มาเนาะอีพ่ออีแม่ โอ้ยบ่อยากเว้าท่านผู้ชมเอ้ยคนเฮายามสิบ่มีโชคเนาะ เขียนตูมึงกึ่งส่งมาให้สาวดำสองสี่หกเจ็ด สามห้าสี่เจ็ดของเรามีสี่ตัว กะส่งมากะส่งมาแล้วกะ พอเราส่งอันมาให้แล้วก็เราก็ส่งอันนั้นอันนี้มาเป็นสิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบสาวดำก็สิไปได้เลื่อนไปเบิ่งหรือเนาะ กันซั่นเป็นจังซี่ตัวนางจังได้บอกว่าถ้าผู้ใดส่งอีหยังที่สำคัญมาแล้ว บ่ต้องส่งนั่นส่งนี่มาอีก เนาะค่ะเนาะ ก็สิฮู้หรือว่าเพิ่นส่งอีหยังมาแหน่เพราะว่าบ่แม่นว่าอั่นส่งมาแล้วอยู่แค่นั้นปัดซั่วสิฮอดมื้อใกล้ๆสิลงคลิปอีกสี่มื้อห้ามื้อ เบิ่งดูแล้วจักส่งหยังมาก็เป็นห้าสิบหกสิบลายไอ้หกสิบอันน่ะที่ส่งมาน่ะไผสิไปมัวเลื่อนขึ้นเบิ่งปานนั้นเนาะ ก็บอกแล้วจังซั่นตัวนางเป็นคนชัดเจนตัวนางถึงได้บอกว่าคันส่งหลักฐานอีหยังมาให้ให้ไอ้อันมันสำคัญแล้วนะเฮาบ่ต้องส่งดอกอันดอกไม้ดอกเมยอีหยังมา รูปนั่นรูปนี่มาคลิปนั่นคลิปนี่มาเต็มมึงตึงอยู่หน้าไลน์โอ้ยจะแม่นนางบ่มักแฮง จ้ะ ยกตัวอย่างหมายความว่าเราส่งอันใบหวยนั่นใบอันเราสูตรเราเฮ็ดน่ะมาให้นางแล้วนั่น อ่าฝากพี่สาวดำรงช่องว่าซั่นบาดนี้ก็ส่งมาสามมื้อสี่มื้อบัดนี้ ก็บัดนี้ก็ส่งดอกไม้แหน่ส่งไอ้คลิปนั่นคลิปนี้มาเยอะแยะมากมายซั่วสิฮอดมื้อลง แฟนคลับคิดเบิ่งว่ามันจักคลิปอะไผสิเป็นไผสิไป กดเบิ่งแล้วก็สิเลื่อนมัวเลื่อนเบิ่งน่ะเสียเวลาเวลาเนาะมันบ่แม่น นั่นเออถ้าบ่บ่มีเรื่องสำคัญหยังก็โอเคบ่ว่าหยังเฮาก็เบิ่งไปเลื่อนไปบ่เลื่อนก็ได้บ่ได้เบิ่งก็บ่เป็นหยัง อันนี้หลักฐานสำคัญบัดหวยออกมาแล้ว ฮอดสามตัวพี่สาวดำบ่ลงให้ผมสิสิลงจั่งใดล่ะไผลงเจ้าส่งมาตั้งแต่มื้อใด อืมหวยออกวันที่หนึ่งมิถุนาส่งมาตั้งแต่วันที่อั่นอันยี่สิบห้าพุ่น แล้วก็ส่งหยังมาล่ะยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดหกเจ็ดมื้อ เจ้าก็ส่งหยังมาแหน่ล่ะ จักว่าคลิป ตลกจักว่าคลิปอันนั้นคลิปอันนี้ว่าเป็นเท่าใดล่ะมื้อหนึ่ง เก้าคลิปสิบคลิปห้าหกเจ็ดมื้อเจ้าบวกบ่รู้มันจักเท่าใดคลิปไผล่ะสิไปอันเลื่อนไปแล้วก็สิไปกดมาไล่หาอยู่หั่นเนาะค่ะเนาะจั่งซั้นตอนนั้นถึงได้บอกว่านี่ล่ะจั่งแฟนคลับ อ่าท่านพิจารณาดีๆได้อที่นางเว้าเนี่ยนางเว้าตรงเป๊งเลยเด้ค่ะ ก็จังนั้นที่นางบอกว่าน่ะส่งสลิปอันเงินมาแล้วนั่นนางตอบว่าโอเค มื้อวันที่สิบสองบ่เกินสิบสามนางสิส่งอันสลิปให้นั่นนั่นล่ะนางถึงบอกว่าต่อจากค่ะนางบ่อ่านไลน์เจ้าเด้นางบ่อ่านบ่ต้องส่งหยังมานางบ่อ่านค่ะนางบอกตามตรงเลยว่านางบ่อ่านและวันที่สิบสองพุ่นนางค่อยสินั่นอ่านส่งส่งตัวเลขให้ให้ให้แฟนคลับในไลน์ผู้ที่เพิ่นจองมานั่นน่ะ โอเคเนาะค่ะเนาะชัดเจนบ่ล่ะนางเป็นผู้เว้าตรงๆเนาะค่ะเนาะ นางเป็นคนจั่งซั้นเนาะจ้ะเป็นคนที่เว้าตรงไปตรงมาน่ะ มักแบบใดนางก็เว้าแบบนั้นเอ่อเฮ็ดแบบใดนางก็เว้าแบบนั้นน่ะค่ะท่านผู้ชม อืมบ่ต้องส่งหยังมาแต่ว่าผู้ที่บ่แดนผู้ที่เพิ่นบ่ได้สั่งจองซองนั่นเพิ่นสิส่งดอกไม้อิหยังมาก็ส่งมานางบ่ว่า ก็เปิดเบิ่งได้ ค่ะแต่ว่าผู้ที่เพิ่นจองอันอันเลขซองมานั่นอย่าส่งอันนั้นอันนี้มานางสิอ่านไลน์แฟนคลับเฉพาะวันที่สิบสองที่สิ วันที่สิบสองเป็นต้นไปอ่ะอันนั้นน่ะค่ะนาง นางสิส่งให้แฟนคลับแล้วนางก็สิอ่าน อ่านว่าอันนางสิกดส่งให้ส่งให้ส่งให้แล้วก็ แล้วไปเลยนางเป็นแบบนี้ค่ะนิสัยนางน่ะนางบ่มัก นางบ่มักมากเรื่องแล้วนางก็บ่มักไปอ่านอันนั้นอ่านอันนี้กระจอกกระแจ๊กก็บ่มักจ้ะ อืมงานคืองานนางน่ะงานคืองานค่ะ เว้าตรงไปตรงมาก็นางถึงได้บอกว่านางเป็นคนเว้าตรงๆเว้าพูดพูดพูดนางพูดไปเนี่ยเนาะดูง่ายเข้าใจง่าย คันไผฟังนางเว้าบ่เข้าใจนี่ก็ <laughs> บ่รู้จักสิว่าจั่งใดเด้อจ้ะ <laughs> เพราะว่านางเป็นคนเว้าละเอียดเว้าชัดเจนค่ะ ว่าบ่มักก็คือบ่มักว่าให้ก็คือให้ว่าเอาก็คือเอา ว่าบ่ก็คือบ่จั่งซี้นะจ้ะนางน่ะ โอเคนะคะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวดำพารวยด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของสาวดำพารวยที่จะส่งให้แฟนคลับทุกวันนะคะเพื่อพิจารณาดูตัวเลขที่ท่านอชอบที่ท่าน ถูกตาถูกใจนะคะเราก็ดูเป็นแนวทางกันไปเรื่อยๆทุกคลิปนะคะดูไปเพื่อความเพลิดเพลินจำเริญใจ นะคะ เราอย่าไปนั่นมากนะคะโอเคนะคะแฟนคลับจะฝึกสมองฝึกสมองเราทุกวันนะคะ